จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอเพียง จะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไร มาทาน เศร้าก็ลงทงไปสวนเกษตรพอเพียง เห็นกับข้าวอยู่เทียงได้กินพ่อสุขใจ เถียงหาปูหาปลายามตอนแลงก็ใส่เบ็ดไว้หาใส่มองใส่ใส่ ก็ได้ใจลูกอีสาน กินข้าวแซ่บหลายยามอยู่ทงอยู่นา นอนเว้นท่าเวลาไปเอางัวเอาควาย อยู่บ้านนอกของนามันมาทานหัวใจ I don't care don't like ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อยู่ทุ่งนาบ้านเฮาสมัยใจกะดอ อยู่กลางทุ่งกลางนาจำแจวจำปนก็สุขใจ สิไปอยู่เฮ็ดหยังน้อกรุงเทพกรุงไทย อยู่บ้านนอกก็สุขใจ ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
เผาโคตรปลาช่อน นี่ครับมึงหัว
มาทาน
เผาโคตร
กินข้าวแซ่บหลายยามอยู่ทงอยู่นา นอนเว้นท่าเวลาไปเอางัวเอาควาย อยู่บ้านนอกของนามันมาทานหัวใจ I don't care don't like ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อยู่ทุ่งนาบ้านเฮาสมัยใจกะดอ อยู่กลางทุ่งกลางนาจำเจ้าจำปนก็สุขใจ สิไปอยู่เฮ็ดหยังน้อกรุงเทพกรุงไทย อยู่บ้านนอกก็สุขใจ ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อยู่บ้านนอกคอกนาสมัยใจกะดอ
ยอดเลยครับผม รุ่นใหญ่เลยครับ
อยู่กลางทุ่งกลางนาจำเจ้าจำปนก็สุขใจ
ย่างปลา คอใหญ่ครับผม
สิไปอยู่เฮ็ดหยังน้อกรุงเทพกรุงไทย
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีนี่แหละ โคตรปลาช่อนครับผม
อยู่บ้านนอกก็สุขใจ
ว้าย อันนี้
ใช้ชีวิต
บ่าวลี่จัดสรรเองหมดเลยครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตั้งแต่ดังไฟเฮ็ดนั่นกลางนั่นกลางนี่ครับผมทีมงานทรงลงทรงเลง มาบ่ครบทีมครับเฮ็ดให้น้องนุ่งกินครับ แต่ว่าบอกไว้แล้วถ้าแซ่บใส่อีกบ่ได้เด้อ มึงปลาคอพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
สิไปอยู่เฮ็ดหยังน้อกรุงเทพกรุงไทย อยู่บ้านนอกก็สุขใจ ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง จวดจาดมาทาน ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี ก็อยู่แบบสุขกายสบายดี ชีวิตที่พอเพียง